สวัสดีครับ ท่านกำลังชมช่อง Learn Life กันนะครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดกันในถึงเรื่องของการจัดการตัวแปรของ string นะครับในโลกของความเป็นจริงแล้วนะครับ เราก็มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องมีการจัดการข้อมูลอะไรบางอย่างนะครับ ที่ส่งเข้ามาใน โปรแกรมนะครับของเรานะครับ หรือโมดูลของเรานะครับ ทีนี้นะครับในวันนี้นะครับผมขอสมมุตินะครับว่าผมนะครับอ่านข้อมูลนะครับจากไฟล์ไฟล์หนึ่งขึ้นมานะครับ และก็ไฟล์นั้นนะครับ ในไฟล์นั้นมีข้อมูลแบบนี้อยู่นะครับ ทีนี้นะครับเพื่อให้เป็นการเข้าใจง่าย ๆนะครับ ผมจะไม่ไปสอนในเรื่องของการเปิด อ่านไฟล์ณเวลานี้ก่อนนะครับ ผมก็สมมุติเลยนะครับว่า ข้อมูลเหล่านี้นะครับ ถูกอ่านขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว และก็จับใส่ string ตัวนี้เอาไว้นะครับ ทีนี้นะครับก่อนที่เราจะไปพูดถึงการจัดการ string นะครับ ขออนุญาตสืบเรื่องไปนิดนึงสักนิดนึงก่อนนะครับว่า text นะครับเป็นตัวแปรแบบ string นะครับ ซึ่ง text เนี่ยเป็นตัวแปรแบบ string ดังนั้นนะครับ text นะครับเขาก็สามารถนะครับเรียก method หนึ่งนะครับที่อยู่ในคลาสของ string ได้นะครับ ซึ่งคลาสของ string ก็จะมี method ที่เรียกชื่อว่า split นะครับ split นั้นนะครับมีความสามารถในการ ตัดข้อมูลนะครับ ในการ ตัดข้อมูลตามที่ เราต้องการนะครับ ทีนี้ครับ สิ่งที่เราต้องการให้ตัดนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 แบบนะครับ ก็คือ ในฟังก์ชัน split นะครับ เขาก็จะต้องการพารามิเตอร์นะครับอยู่ 2 ตัวนะครับ คือตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะเรียกฟังก์ชัน split นะครับ โดยการที่ เรานะครับบอกว่าเราต้องการตัดอะไรนะครับ ก็คือเราต้องการตัดไปนะครับ และก็ตัดทั้งหมดกี่จำนวนของไปนะครับ ก็คือ 3 นะครับ 3 นี่คือมาจากอันนี้ครับ 2 และก็3ครับ มีทั้งหมด 3 ไปนะครับ ผมต้องการตัด split นะครับ ทั้งหมด 3 ไปนะครับ เมื่อผมตัด split แล้วนะครับ ผมก็จะทำการนะครับ อ่านข้อมูลเหล่านั้นนะครับออกมานะครับ ใน ตัวแปรเหล่านี้นะครับ เขาค่อนข้างที่จะฉลาดพอสมควรเลยครับ เขาก็จะเอาตัวแปรที่ตัดเสร็จแล้วยัดเข้าไปในนี้เลยนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราลอง ทดสอบการรันดูนะครับ เราก็จะพบว่า แอปเปิลกล้วยเชอร์รี่ และก็ส้มนะครับ ก็ถูกอ่านออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันของ split นะครับ ในการตัด text นะครับออกมาจาก จากสิ่งที่เราต้องการนะครับ มีประโยชน์ก็คือไว้สำหรับเวลาเราต้องการที่จะ หั่นตัวแปรอะไรใน text เหล่านั้นนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราจะเจาะลงไปในเบื้องลึกของเจ้า split นะครับ ก็คือ ถ้าเราเห็นณตอนนี้นะครับ เราก็จะรู้ว่านะครับ เจ้า split นะครับ เขาต้องการพารามิเตอร์ 2 ตัวใช่ไหมครับ ก็คือตัวไปและก็เลข 3 นะครับ ในเวลาเราทำงาน programming จริงๆนะครับ เราจะต้องตกลงนะครับกับทาง เขาเรียกว่า node ต้นทางนะครับ ก็คือโปรแกรมที่เขาเรียกเรามานะครับ ว่าเขาจะส่งอะไรมาให้เราตรงนี้นะครับ เพราะถ้าเกิดเราไม่ทราบนะครับ เราก็จะไม่สามารถที่จะตัดได้ถูกนะครับ เช่นเขาอาจจะส่งไปเป็น ไปนะครับ เขาอาจจะส่งไปเป็นคอมมาแบบนี้นะครับเขาก็ต้องบอกเรามานะครับ ไม่งั้นเราก็จะตัดให้เขาไม่ถูกนะครับ เพราะงั้น เราก็ควรที่จะ ตกลงกับ node ให้เรียบร้อยสักก่อนนะครับ ว่าเขาจะส่งอะไรเข้ามานะครับ ทีนี้นะครับในกรณีของฟังก์ชัน split นะครับ ถ้าเกิดว่านะครับเขา ไม่ได้ส่งอะไรอย่างนี้เข้ามานะครับ ขออนุญาตทำอย่างนี้ครับ และก็ ไม่ได้บอก argument ข้างในนะครับ เขาก็จะตัดนะครับ โดยใช้ช่องว่าง นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็น argument นะครับ ในการตัดนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ก่อนนะครับ รันนะครับ เขาก็จะตัดช่องว่างเหล่านั้นไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะตัดถูกตัดถูกตัดนะครับ ก็ ไม่ แน่ใจว่าจะตัดแท็บได้หรือเปล่านะครับ ขอลองนะครับ ตัดแท็บได้เหมือนกันนะครับ เขาก็มองว่าเป็นช่องว่างเหมือนกันนะฮะ อาจจะจำนวนไม่เท่ากันนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเขามองว่าเป็นช่องว่างก็คือช่องว่างครับเขาตัดช่องว่างอย่างเดียวเลยครับ โอเคนะครับ ก็น่าจะประมาณนั้น โอเคจ้ะ เราเข้าเรื่องของเรากันต่อนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็ต้องไปตกลงกับเขาให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ว่าโน้ตคุณจะส่งอะไรมาให้ผมนะครับ โดยที่ก็ไปคุยกับเขาให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ทีนี้นะครับเราก็มาต่อเรื่องของเรากันนะครับ split ต้องการargument 2 ตัวนะครับ ก็คือตัวแรกครับ ก็คือตัวที่ เราต้องตกลงกับเขากับ2จำนวน number นะครับ ที่ว่าเราจะ split ไอ้เหล่านี้ครับมีทั้งหมดกี่ตัวครับ แต่อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเราต้องรู้2อย่างใช่ไหมฮะทีนี้นะครับ ถ้าในโปรแกรมของเขาครับเขาส่งมามี มากๆอย่างนี้เช่นเขาส่ง แอปเปิลกล้วยส้ม นะครับแล้วก็เชอร์รี่ครับ เขาส่งมะละกอมาด้วยเขาส่งมะละกอมามีอะไรอีก ไม่รู้คิดไม่ออก สมมุติว่าเขาส่งแบบนี้มานะ เขาส่งแบบนี้มา เขาก็ต้องส่งมาให้ถูกด้วยนะครับไม่ใช่ส่ง A3 หรือว่า A แบบนี้มานะครับเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเราก็ตัดตามอย่างนี้นะครับถ้าเกิดเขาส่งมาผิดเราก็ตัดผิดนะครับ garbage in garbage out นะครับ ก็ <laughs> ต้องตกลงกับเขาแล้วก็ให้เขาส่งมาให้ถูกด้วยนะครับทีนี้นะครับ ถ้าเขาส่งมาแบบนี้นะครับเราก็จะต้องทำไงครับเราโปรแกรมเราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับว่าไอ้อย่างเงี้ย มันมีกี่อัน นะครับ วิธีการนะครับ เราก็จะทำการนะครับนับมันซะก่อนเลยครับขออนุญาตคอมเมนต์ตรงนี้นะครับ วิธีการนะครับเราก็ต้องทำการนับมันก่อนเลยครับ ฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับก็คือฟังก์ชันเขานะครับ ฟังก์ชันเขาก็จะคืนค่าเป็น integer มานะครับ เป็นคืนค่าเป็น integer มาครับผมขออนุญาตปริ้นนะครับ ปริ้นค่ามาดูนะครับว่ามันนับได้ถูกจริงหรือเปล่านะครับ โอเค เขาอะไรครับ คุณก็บอกเขาด้วยสิครับว่าคุณเขาอะไรครับ คุณเขาไปครับ คุณก็ต้องบอกเขาด้วยนะครับว่าคุณเขาอะไรครับคุณเขาไปนะครับ โอเคนะครับคุณเขาเครื่องหมายอย่างนี้นะครับทั้งหมดมีทั้งหมด8ตัวนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ มีทั้งหมด 8 ตัวนะครับ และเวลาเราตกลงกับเขานะครับ เราก็ต้องตกลงอีกนิดนึงนะครับ เราต้องตกลงเขาว่า คุณจะปิดอันนี้ หรือคุณจะไม่มีอันนี้ปิดนะครับ มีผลต่อการเขียนโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวผมแสดงให้ดูนะครับ โอเคครับ มาเข้าเรื่องของเราต่อนะครับ เดี๋ยวน่าจะต้องขยับ ไฟล์เพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมขอพอตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวต่อไฟล์กันสักนิดหนึ่งนะครับ โอเคครับ มาต่อกันนะครับ เราถึงตรงที่เรียกว่าพอเรา ต้องการที่จะนับใช่ไหมครับ เราก็นับออกมาแล้วก็มีผลต่อการ ในโปรแกรมเราก็คือถ้าเกิดเขาส่งไอตัวไปเนี่ย ตัวอันสุดท้ายมาหรือไม่ส่งมามีผลต่อในโปรแกรมเรานะครับ ทีนี้นะครับเวลาเรา split นะครับ เราก็เหมือนเดิมครับ เราขออนุญาตเปิดคอมเมนต์ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ดูว่าเราต้องการ ตัวแปรทั้งหมดกี่ตัวครับนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ตัวนะครับ ครบแล้วนะครับ 8 ตัวนะครับ คือจริงๆแล้วเรามี เทคนิคที่เขียนดีกว่านี้นะครับ แต่เราเอาง่ายๆกันกว่าก่อนนะครับ แล้วเราก็เอาตัวนี้ครับ ที่เราได้มานะครับ ยัดเข้าไปตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ แค่นี้ครับ เราก็เสร็จแล้วครับ ทีนี้ผมขออนุญาตนะครับ แสดงผลนะครับ โอเคครับ เสร็จครับ ถ้าเพื่อนๆดูดีๆนะครับ โปรแกรมนี้ก็จะรันได้เสร็จแล้วนะครับ i เท่ากับ8นะครับ ก็ถูกตัดออกมานะครับ apple นะครับ banana นะครับ cherry ครับ ส้มนะครับ papaya A1 A2 A3 นะครับ เรียบร้อยเสร็จครับ นับนะครับ ผมไฮไลท์ไว้ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ ว่าอะไรมันเกิดขึ้นนะครับ สังเกตนะครับว่า ผมมีตัวแปร 1 2 3 4 5 6 7 8 ตัวนะครับ ในโปรแกรมผมต้องการค่า 8 ตัวนะครับ แต่ผมประกาศตัวแปรไว้ทั้งหมด 9 ตัวนะครับ เพราะว่าเวลาตัดนะครับ ถ้าเรา รับตัวแปรไม่ครบนะครับ คือพอเขาตัดตรงนี้ปุ๊นะฮะเขาก็ยังมี blank นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมแสดงให้ดูครับ เขาก็ยังส่ง blank เข้ามานะครับ งั้นเริ่มเลยบอกว่าต้องคุยกับทางต้นทางดีๆนะครับ i ไม่มีค่านะฮะ i ไม่มีค่านะครับ เห็นไหมครับ i บลูบลูนะ i ไม่ได้ส่งอะไรมา ถ้าเกิดว่าเรา ไม่มี i นะฮะ เราก็ไม่ต้องกินยานะฮะ เราไม่มี i มันก็จะ error นะครับ เพราะว่า ตัวแปรมันไม่ครบนะฮะ ตัวแปรที่คุณมา มันที่คุณตัดขึ้นมากับอันนี้มันจะไม่ได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เอาอันนี้นะฮะ ดูนะครับ จับตาดูให้ผมลบไปออกนะครับ ผมก็ไม่ error นะ ผมก็พิมพ์ได้ นะ คุณก็ ไปตกลงกับฝั่ง คนที่ส่งเข้ามาให้ดีครับว่า คุณจะส่งอะไรเข้ามาให้เรานะครับ แล้วก็ตัดให้ตรงกับที่เขาต้องการนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าจริงๆแล้วเนี่ย ก็ต้องคุยกับเขานะครับ ว่าคุณส่งอะไรเข้ามาครับ เพราะว่าตรงนี้ก็ต้อง hard โปรแกรมไว้นะครับว่าจะส่งอันนี้เข้ามานะครับ หรือนอกจากว่าถ้าเกิดคุณไม่ hard คุณก็ต้องไปเขียนนะครับ เป็นตัวแปรแบบนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ให้เขาส่งเข้ามาแล้วก็เอามาใช้ตรงนี้ ซึ่งเดี๋ยวอนาคตเราอาจจะต้องเป็น dynamic โปรแกรมมากกว่านี้นะครับ แต่เดี๋ยวอันนี้เราทำให้ง่ายๆนะครับ ให้ ค่อยๆแทรกเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราอัดเยอะไปแล้วเดี๋ยว คุณจะไม่เข้าใจกันก่อนนะครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขออนุญาตพอดแค่นี้ครับ เดี๋ยวต่อเรื่องหน้ากันนะครับผม โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปตรงนี้นะครับ ก็เป็นคลิปที่อธิบายนะครับในเรื่องของการแปลงนะครับ integer มาให้เป็น string นะครับ เนื่องจากคลิปที่แล้วผมลืมไปนะครับ ทีนี้นะครับผมก็ขอเริ่มจาก อธิบายโค้ดก่อนหน้านี้ก่อนนะครับเพื่อเป็นการทบทวนไปด้วยนะครับ ก็ ขั้นแรกนะครับผมก็มี string อยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เป็นเลข 1 กับเลข0นะครับ ประกาศตัวแปร string นะครับ จากนั้นผมก็ลอง print type ออกมานะครับว่า type หลังจากที่ประกาศแล้วนะครับ เป็นตัวแปรชนิดไหนนะครับ จากนั้นนะครับผมก็ทำการ convert นะครับจาก string ให้เป็น integer ตรงนี้นะครับ เราได้เรียนไปแล้วนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ จากนั้นนะครับผมก็ทำการ convert ซ้ำอีกทีหนึ่งครับ จาก integer ตรงนี้นะครับ ไปเป็น string นะครับ แล้วก็เรา print type ออกมานะครับ จากนั้นผมก็ทำการเช็คธรรมดาเลยนะครับ เวลา compiler นะครับเขาทำงานนะครับ เขาจะทำงานจากบนลงล่างนะครับ เผื่อบางท่านไม่ทราบนะครับ เขาจะทำงานจากบนลงล่างนะครับ แล้วก็ ซ้ายไปขวานะครับ เผื่อบางท่านไม่มีความรู้ตรงนี้นะครับ ก็ขออนุญาตแทรกเสริมเข้าไปนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูกันนะครับว่าเวลาเรา run แล้วมันจะเป็นยังไงครับ นะครับ ก็จบนะครับ ก็คือตอนแรกนะครับเราเริ่มมานะครับว่าเป็น 10 นะครับ ที่เป็น string นะครับ จากนั้นเราปริ้นออกมานะครับ มันก็เป็น class string นะครับ ถูกต้องนะครับ จากนั้นเราก็ทำการ convert ด้วยตัวแปรที่เป็น string ให้เป็น integer แล้วยัดเข้าไปในตัวแปรเดิมนะครับ จากนั้นเราก็ทำการ print ออกมานะครับ มันก็ได้ class integer มานะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ทำการนะครับ convert อีกครั้งหนึ่งครับ จากตัวแปร string นะครับจากตัวแปร integer นะครับ ให้กลับมาเป็น string นะครับ ก็ลอง print อีกครั้งนึงนะครับ ก็ได้ตัวแปร class ที่เป็น string มาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับผมก็ทำการเช็คด้วยเงื่อนไข if ที่เราเคยเรียนไปแล้วนะครับ ว่าตัวแปร string ตอนนี้มันเท่ากับ ค่าที่เป็น string ตอนนี้นะที่กำลังจากที่มัน convert กลับมาเป็น string แล้วเท่ากับ 10 หรือเปล่าครับ มันเท่ากันนะครับ ก็จบโปรแกรมนะครับ ก็แค่นี้ครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบกันนะครับว่า มัน เวลาเราเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมจะเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ให้เป็นค่าเลข 10 นะครับ แล้วเรามาดูกันนะครับว่า เมื่อเรา เป็นค่า string แล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นค่า string เข้ามาเป็นเท่ากับ 10 มันก็ต้องไม่เข้า if นี้ใช่ไหมครับ ก็ไม่เข้าครับเดี๋ยวคอยดูนะครับ ก็จบโปรแกรมเลยนะครับ end โปรแกรมนะครับ ไม่แสดงว่า this is string นะครับ แล้วก็จบไปเลยนะครับ แสดงว่าโปรแกรมของเรานะครับทำงานถูกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เรื่องของเรื่องอื่นกันนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็คงต้องจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผม
สำหรับบทนี้นะครับเราก็ได้ความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับการใช้ฟังก์ชันนะครับ split นะครับซึ่งเป็น method หนึ่งนะครับใน object string นะครับก็ได้เรียนรู้นะครับว่า split นั้นนะครับจะต้อง มีการส่งค่า argument นะครับมาทั้งหมด 2 ค่านะครับหรือตัวแปร 2 ตัวแปรนะครับ ก็คือตัวแปรที่1นะครับก็คือตัวแปรที่เราต้องการที่จะตัดมันนะครับ กับตัวแปรที่2นะครับก็คือตัวแปรว่า จะตัดไอ้ตัวนี้นะครับทั้งหมดกี่ตัวนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ได้เรียนรู้ไปนะครับว่าการประยุกต์ใช้ฟังก์ชัน split นะครับ โดยที่เราจะไม่ hard โปรแกรมนะครับ เราจะทำการนับนะครับ ไบต์นะครับหรือคอมมาหรือช่องว่างนั้นนะครับ นับอย่างไรนะครับ เราก็ได้เรียนรู้ตรงนั้นไปด้วยเลยนะครับ แล้วก็ข้อควรระมัดระวังนะครับในการใช้งานฟังก์ชัน split นะครับว่าเวลาเรา คุยกับทาง user นะครับหรือผู้ใช้งานนะครับว่าเขาจะส่งไปนะครับหรือตัวปิดมาให้กับเราหรือไม่นะครับ เพราะว่าในฟังก์ชัน split นะครับมันจะไม่ได้ จับค่าตรงนี้ไว้นะครับ ดังนั้นนะครับเราก็ต้องคุยกับทางต้นทางนะครับ ให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับ ส่วน เนื้อหาตอนท้ายนะครับ ก็จะเป็นเนื้อหาที่เรียกว่า เพิ่มเข้ามานะครับ เนื่องจาก คลิปที่แล้วผมลืมนะครับ ในเรื่องของการแปลงนะครับจาก integer กลับมาเป็น string นะครับ ก็ไปดูไปทบทวนกันได้นะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ผมอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ